พี่น้อง สาวออยลี่ตื่นเต้าพี่น้อง เอ้ยเบิ่งได้ล่ะ ตกใจเบิดว่ามันอีหยังเนาะจ้ะ
จ้าพี่น้องนี่ก็เป็นผลงานที่เฮาเลือกแล้วนะจ้ะ ส่วนมื้อนี้ก็ ส่วนมากนี่ก็สิแม่น แมงเหนี่ยวจ้ะ ส่วนมากสิเป็นแมงเหนี่ยวจ้ะพี่น้องก็ได้หลายอยู่เนาะจ้ะ นี่ก็สิมีฮวก
สวัสดีจ้าพี่น้อง ฝนตกตลอดเวลาเลยจ้ะมื้อนี้สาวออยลี่ สิมาสอนเบิ่งนะจ้ะว่ามันสิมี อีหยังให้ไปอ๋อไปออมบ่จ้ะ ทดสอบเบิ่งนะจ้ะ นี่ล่ะสภาพแวดล้อมที่เห็นจ้ะ กับ กล้องก็จักสิจั่งใดเด้อพี่น้องฝนตกบ่เซาจ้ะบางเที่ยอาจสิ หน้ากล้องอาจสิลายน้ำเนาะจ้ะ <laughs> มีน้ำเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ฝนตกบ่เซาพี่น้องเอ้ย อุ้ยพี่น้อง แมงเหนียวพี่น้องแมงเหนียว บ่รู้ว่ากล้องสิเห็นบ่เนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ แมงเหนียว มันสิได้อ้อมอยู่ติพี่น้อง โอ้ยฝนบ่เซาเลยจ้ะ เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนบ่จ้ะ แมงเหนียวเด้นี่ ก็บ่มีผู้ ถือกล้องให้เนาะจ้ะก็ได้ซักไว้จังซี่ เอาใส่ไม้ซักไว้เนาะ <laughs> นี่เขียดจะหน้าจ้ะ เอาถุงซุบหัวพุ่นเด้พี่น้อง ฝนก็ตกมาเศร้าจักเที่ยจ้ะ บัดนี้คันเอากล้องคล้องคอ คันเอากล้องคล้องคอ ละอองน้ำเนาะจ้ะก็สิถูกหน้ากล้อง นี่พี่น้อง ตัวดำๆคือกันกับงาใหม่เลยจ้ะ ฮวกกะบ่หลายนะจ้ะฮวกมันถอดขาไปเบิดแล้วมันฝนหัวแต่ตกอีกนะจ้ะฮวกเขียดตะปาดจ้ะพี่น้องฮวกเขียดตะปาด ก็สิทุลักทุเลแน่เนาะจ้ะ บ่มีผู้ทายให้ นี่พี่น้องงามๆเลยจ้ะ ฝนตกบ่เซา นี่พี่น้อง ผลงานจ้ะฮวกกระส่วนหน่อยเนาะนอกนั้นก็มีตั้งแต่แมงเหนี่ยว เอาไปออมจ้ะพี่น้อง น้ำก็เลิกหญ้าก็รกพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ คันอยากได้ฮวกต้องสอนเลิกๆจ้ะพี่น้อง มันยังหญ้าหลายมันสุกยาก พี่น้อง สาวอ้อยหลีตื่นเต้าพี่น้อง เอ้ยเบิ่งได้ล่ะ ตกใจเบิดว่ามันอีหยังเนาะจ้ะ <laughs> ตัวบักใหญ่นึงจ้ะ ปล่อยเพิ่นไปเนาะ พายุก็ว่าสิออกมื้อนี้ก็ คือจังตกอยู่บ่เซาเลยพี่น้อง ตัวกันบ่นี่ ยามมื้อคืนก็นอนนำคนเนาะพายุก็ได้ ตี 4ปุ๊บ ตกเลยพี่น้อง นี่จ้ะหมานจ้ะหมาน ก็เลือกยากอยู่เนาะจ้ะเพราะว่ามัน คือกันกับอัน งาไม้งาไหลไหม เต็งกันอยู่นี่แล้ว แม่งจะเตา ไปจ้อย คุณน่ะหลายอยู่เด้พี่น้อง นี่จ้ะ แต่ยาวๆอยู่ บาทละหลายโตอยู่จ้ะ มันบ่สามารถสิส่วนไปทางหน้าได้เด้อพี่น้อง <laughs> เขี้ยหลายแฮง หลายโตอยู่เด้อพี่น้อง มันอยู่จ้ะ ก็สิพอได้อยู่ได้กินเนาะฮวกนี่จังบ่หลายจ้ะเพราะว่ามันต้องรออีก ชุดนี้ล่ะ มันหกเพิ่นก็สิพอได้ใหญ่อยู่เนาะจ้ะ มันกบมันหยังมันไข่ไว้ก็ได้ นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยเป็นตะมันบ่จ้ะเป็นตะมันบ่ ป๊าด ฝนตกแต่ตี 4 พุ้นพี่น้อง เท่าป่านนี้บ่ทันได้เซาจักเทื่ออยู่จ้ะ เฮ้ย น้ำมันสิไปจั่งใดกะดอกกะเดี้ยเนาะ ก็ไปยกสะดุ้งสองมื้อแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอดอก เพราะว่าฝนตก หน้ากล้องก็สิลายเนาะ คันถ่ายก็ได้บัดนี้ เทิงหม่องถ่ายนั่น หม่องยกนั่นมันมีแต่หินแหมจ้ะ ระวังยาก ห่าเทื่อขาสะดุ้งไปซุน ขาตั้งกล้องล้มจั่งซี้ก็ ย้านหน้ากระจกแตกเนาะ รินน้ำถิ่มก่อนพี่น้อง มีการหมุนออกอีก ได้หลายแล้วพี่น้อง ได้หลายแล้วจ้า ใส่ยาวๆ จ้ะ อ้าว โดดอีกแล้ว คือกันคักจ้ะกับง่าไม้ บาทละ 10 กว่าอยู่จ้ะ นี่ก็เป็นผลงานที่ได้นะจ๊ะ ได้หลายคักอยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้จ้ะ สวัสดีจ้า
จ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานที่เฮาเลือกแล้วนะจ้ะ ส่วนมื้อนี้ก็ ส่วนมากนี่ก็สิแม่นแมงเหนี่ยวจ้ะ ส่วนมากสิเป็นแมงเหนี่ยวจ้ะพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่เนาะจ้ะ นี่ก็สิมีฮวก <laughs> ฮวกกบตัวนั้นแหม มันคือใหญ่คักแน่แต่ เดี๋ยว นี่จ้ะ ฮวกกบพี่น้อง อู้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ แท้ มีแมงเหนี่ยว มีฮวก ฮวกกบ ฮวกเขียดตะปาดก็มีจ้ะ แล้วก็เขียดจะนา นี่บักหอยปู ปูสิเอามาดองจ้ะ แมงจับเต่าก็มีพี่น้อง นี่ก็สิอ่อมแซ่บๆ เนาะจ้ะ